การจัดการหญ้าในสวนป่านะครับ ที่ผมปลูก ต้นข้าวแซม ก็ ไม่ยากครับ เพราะว่าการขุด หลุมหยอดข้าวของผมเนี่ย ระยะห่างต่อกอเนี่ยก็ประมาณ 50 เซน และระยะห่างจากแถวต่อแถวเนี่ยก็ประมาณสัก 70 เซน ซึ่งก็จะสะดวก เมื่อเราต้องตัดหญ้านะครับ ถ้าจะสังเกตเห็นนะครับว่า เมื่อผมตัดหญ้าด้วยเครื่องตัดหญ้าไปแล้วเนี่ย ในการเก็บหญ้าออกเนี่ย มันก็จะ ออกอย่างง่ายๆนะครับ ไม่ยุ่งยาก แล้วก็ ข้อดีอีกอย่างนึงก็คือระยะห่างของต้นข้าวเนี่ย เขาจะได้ มีระยะในการแตกกอได้ดีขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาคอยดู ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ ว่า ผล จะออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่จากที่เห็นเนี่ยค่อนข้างจะ มั่นใจครับว่าการแตกกอแตก ของเขาเนี่ยค่อนข้างจะดี ผมปลูกข้าวเนี่ยหลังจากคนอื่นเขาปลูกเนี่ยประมาณ 1 เดือนนะครับ เดี๋ยวดูพัฒนาการของเขาต่อไปนะครับว่า หลังจากนี้ผมจะใส่ปุ๋ย อีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นปุ๋ยอินทรีย์ แล้วก็เรา ติดตามผลกันนะครับว่าการเจริญเติบโตเขาเนี่ยจะเป็นไปอย่างไรบ้างนะครับ
การตัดหญ้า ในนาข้าวครั้งแรกนะครับ จะเริ่มเห็นความ ชัดเจนของต้นข้าวครับ เป็นทิวแถว ถ้าจะสังเกตก็คือ มี1แถว นี่อีก1แถวนะครับ ยาวไป เป็นการทดลองที่ น่าภูมิใจครับ
นี่ก็เริ่มตัดหญ้า วันนี้ก็เสร็จแล้วล่ะครับ การตัดหญ้าในนาข้าว ซึ่ง การทดลองปลูกข้าวแปลงนี้เนี่ยผมไม่ได้ขังน้ำเลยนะครับ เนี่ยมีอยู่3ล็อก ที่ผมปลูกข้าว ปลูกข้าวในป่าหญ้าจริงๆครับ ทางด้านขวามือเนี่ยจะเป็นสวนป่าครับ ซึ่งสวนป่าตรงนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไร ก็ให้มันเป็นป่าไปก่อน ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับ แต่ปีนี้ทดลอง แล้วก็ตัดหญ้าเป็นครั้งแรก 500 กอครับ ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ จะได้เห็นพัฒนาการของ ต้นข้าว ที่ปลูกแซมในสวนป่าครับ